ลิงจักจัก ขโมยกินกล้วยเหรอ หึ ลิงน้อยขโมยกินกล้วยเหรอ ฮะ ลิงขโมยกินกล้วย เหรอ ขโมยกินกล้วยยายเหรอ กินมันทั้งเครือเลยเหรอคะ หึ กินทั้งเครือเลยเหรอคะ โอ้ นึกว่าคนที่ไหนได้ ลิงที่ว่า ลิงจักจักเรามาลักกิงกิงลักกิงกิงเรามาลิงจักจัก ลิงกินกล้วยทั้งเปลือกเลยเหรอคะโอ้โห กล้วยทั้งเปลือกเลยเหรอคะ เต้นด้วยอะลิงจักจักเรามาลักกิงกิงลักกิงกิงเรามาลิงจักจัก ลิงจักจักกะเรามาลักกิงกิงลิงขโมยกินกล้วย กินกล้วยกินกล้วยกิงกิง กินคนเดียวเลยเหรอ เหรอแล้วกินกล้วยคนเดียวทั้งเครือเลยเหรอคะ แบ่งน้อย แบ่งคนอื่นเขากินน้อยลากลงมาได้ยังไง จากข้างบนลากลงมาข้างล่างเลยเหรอ ไหนลากยังไงไหนยกลงมายังไงเมื่อกี้นี่ ยกลงมาอย่างนี้เลย โอ้ ดิงจักจักกระมาลักกิงกิงมันไม่ใช่ไม่หนักนะลูก สามหวีเลยนะในนี้นั่น